ส่วนความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งแล้วดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอยากให้ดูวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องความเชื่อก่อนพาไปดูวัดป่าถ้ำวัวครับเรื่องนี้ดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะครับเพราะว่ามีเขาเรียกผู้สื่อข่าวต่างชาติคุณผู้ชมครับนำเสนอเรื่องวัดวัดนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเขาชื่นชมคือมีชาวต่างชาติมาถือศีลปฏิบัติธรรมไม่ได้เกี่ยวกับปีชงเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วพอข่าวนี้ถูกนำเสนอออกไปเนี่ยคือวัดนี้เนี่ยจะมีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
มาถือศีลนั่งสมาธิเห็นไหมคุณผู้ชมครับ
อ๋อ นุ่งขาวห่มขาวกันแบบนี้
แล้วผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็เลยเดินทางไปตรวจสอบเนี่ยนะครับก็ไปเจอกับพระอธิการสายหยุดปัญญาธโรท่านบอกเลยนะครับว่าสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าถ้ำวัวแต่ละปีจะมีชาวต่างชาติจาก140ประเทศครับพากันมาปฏิบัติธรรมและที่แปลกแต่ว่าดีคือแต่ละคนที่มาเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมครับมาจากทั่วโลกบางคนนับถือศาสนาคริสต์บางคนนับถือศาสนาอิสลามแต่พอมาอยู่ที่วัดแห่งนี้ทุกคนนับถือศาสนาพุทธโดยไม่มีการแบ่งเชื้อชาติหรือว่าวรรณะแต่อย่างใด
อืม อืม อืม
ทันทีที่ภาพมีการเผยแพร่ออกไปเนี่ยสื่อสำนักข่าวต่างประเทศก็เลยมีการนำเสนอเรื่องนี้นะครับว่า
ค่ะ
ทำไมวัดนี้กลายเป็นศูนย์รวมของทุกศาสนาได้
อืม อืม
แล้วคุณผู้ชมดูครับ แต่ละชาติ
ค่ะ
ทุกคนต้องปฏิบัติยังไงรู้ไหมครับเมื่อมาวัดนี้นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่มีเรื่องบูชาพระราหูแน่นอน
อืม ค่ะ
วัดนี้จะให้ทุกคนกำหนดจิตรู้สติและทำสมาธิ
อืม
เขาบอกด้วยนะครับว่า จะมีพระนำปฏิบัติ
ค่ะ
และมีองค์กรจากต่างชาติหลายองค์กรครับคุณผู้ชมครับติดต่อจะขอพาพนักงานมาฝึกสมาธิที่วัดแห่งนี้นะครับ
อืม
ที่วัดแห่งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
มีพระอธิการสายหยุดเนี่ยท่านเป็นเจ้าสำนักแล้วก็สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เคยได้รับรางวัลคุณจิตดี
ใช่รางวัลสถานปฏิบัติธรรมดีเด่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี 2552 ด้วยนะคะและสถานที่แห่งนี้ก็เป็น1ใน 5 ของโลกด้วยค่ะกับโครงการเสริมสร้างศีลธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา
เห็นไหมครับสิ่งดีๆยังมีอยู่สำหรับหลักธรรมจริงๆลองฟังเสียงพระอธิการสายหยุดท่านหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
มีจำนวนชาวต่างชาติก็ ที่ลงทะเบียนการปฏิบัติประมาณ 2,000 กว่าคน
ครับ
จากทั่วโลกประมาณ 140 ประเทศต่อปี
140 ประเทศนะฮะ
140 ประเทศ และสำหรับคนไทยก็มีทั่วๆประเทศที่
ครับ
ทยอยมาปฏิบัติธรรมกัน
เห็นว่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนี่มีถึงทั้งชาวมุสลิมด้วยใช่ไหมครับ
มีมุสลิมด้วยคริสต์ด้วย ทุกศาสนา
ทุกศาสนาใช่ไหมครับ
แต่ก็แปลกดีแต่เราก็อยู่ร่วมกันได้ เราถือว่าหลักคำสอนพุทธศาสนา ถือว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกโลกทั้งผองพี่น้องกัน แสดงว่าไม่
หลวงพ่อท่านพูดดีนะโลกทั้งผองพี่น้องกันและถ้าทุกคนคิดแบบนี้ได้ความขัดแย้งหรือแม้แต่สงครามไม่มีทางเกิด
ใช่ ไม่มี ค่ะ
โลกทั้งผองพี่น้องกันนี่แหละครับสำหรับเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่วันนี้ดังไปทั่วโลกอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับอ้าวกำหนดรู้ด้วยจิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะดิฉันขอแนะนำค่ะให้กด subscribe ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ช่วยกันกดเลยนะครับและก็จะทำให้ท่านสามารถติดตามชมรายการทุบโต๊ะข่าวแบบย้อนหลังและที่สำคัญคอข่าวก็จะไม่พลาดข่าวสำคัญในแต่ละรอบวัน
ใช่แล้วล่ะค่ะและที่สำคัญทุกคลิปข่าวที่เผ็ดร้อนโดยเราสองคนค่ะคุณพุทธอภิวรรณและดิฉันจิตดีสีดีเพียงกด subscribe นะคะ
จะรอกันอยู่ใหญ่ครับกดด้านล่างตรงนี้แหละครับ
ค่ะกดเลยค่ะ